ตอนนี้ก็ เพิ่นกำลังนอนพักผ่อนอยู่เนาะนะครับ นอนพักผ่อนอยู่นะครับ ห้างแตนพี่น้องเดี๋ยวเขาจะเอาไม้แง่ร่องเบิ่งนะครับ <laughs> ผู้ใดนอนก็นอนไปผู้ใดเรียนก็เรียนไปเด้อ
บ่แม่นต่อหัวเสียดอกเตนธรรมดา
มันแตนอยู่เว้ยเว้ย
เอา พี่ เจ้านอนอยู่เจ้าคือลุกไว้
ไปว่าไม่เป้าเลยไหม เจ้าไปเงี้ยนะโอ้
เออล่ะอย่าไปเห็ดมันปล่อยมันอยู่
อยู่แล้ว
อยู่มันอยู่อยู่มันเขาแล้วมันเขาห้างแล้ว
แล้วเขาเลยเหรอ เขาจะได้มันอยู่โลกโตใหม่
โอ้ตายแล้วขอเจ็บ
เฮ้ยพี่เก็บมากวนพี่น้องเลย เปลี่ยนใหม่เสียผ้า
แลนหนีแต่แล้วยังหอบไอ้เต้นแลนหนีไฟ
มันอยู่แล้วเพราะละ มันเขาห้างแล้วเขาห้าง
เขาครั้งแล้ว
เอานอนนอนข่อยเศร้ากวนแล้วข่อยทากวนตอนมุดเจ้ารับฟุตบอล โอ้โอ้
อย่าเด้อแตน
โอ้ยมันตัวหน่อยก็เฮาพักกันยานมันให้หยังผมว่า เอาเกลือ
เดี๋ยวกับหมอนเลยก่อน
เอาเกลือเพ่ง เผามันเลยติเดี๋ยวนี้ มี
ต่อเลยครับต่อ
สุดท้ายได้กินพี่น้อง จะกินน้ำแน่
ตัวใหญ่บ่ใส่กล่อง
ต่อได้นี่
ต่อแล้ว
ต่อครับ
แตนเด้
มันเป็นแตนได้นี่
ต่อคักๆเลยตัวใหญ่ปะนี่ ใคร
เอาคือบ่มีไข่
โตไปขายกันกิโลละหลายบาท
ไปทำอะไรในห้องน้ำ
บออาบน้ำไปล่วงไปนี่ไหมเออคือว่าเจ้าของม้วนบัดลงอีหลีนะ
เอาจริงๆไปทำเอาจริงๆไปทำ
มันสั่น อาบน้ำครับร้องเพลงน้ำ
ฮะ
<laughs> อาบน้ำ
อาบอย่างเดียวนี่
เนียนครับพี่น้องอาบน้ำครับ
มีมีอย่างอื่นไหม
ไม่มีแล้วครับพี่น้อง สิบแปดบวกไม่มีแล้วครับ
ไม่ได้ถามถึงที่แปดบวกถามว่าอาบน้ำน่ะทำอะไรก่อน
ถูสบู่ล้างหน้าแปรงฟันครับแปรงฟันก่อนพี่น้องถึงยังถูสบู่ซักหัว
อืม แต่แต่ว่าช่วงช่วงที่แปรงฟันนี่คงลองไม่ได้หรอกเนาะ
ครับ
จะจะลองได้ก็ตอนที่ว่าสระผม
มันเป็นเก่งๆได้เลยพี่น้อง
ถูสบู่ เก่งดานี่อาบน้ำพี่เก่งทำอะไรทำไมถึงเก่ง
เออ แต่ว่าแต่ก่อนก็ไม่เก่งได้เข็ม
ไม่ใช่พูดถึงว่าอาบน้ำแล้วอยู่ๆมาบอกว่าเป็นเก่งๆนี่คือเก่งอะไร <laughs> แกยังพูดไม่เคลียร์เลย
ครับ
อาบน้ำแล้วเก่งนี่คืออะไร
หนาวครับพี่น้องมันเลยเก่งสู่ความหนาวครับพี่น้องน้ำเย็นดี
มืออยู่ยังไงเวลาเก่ง
<laughs> มือเหยียดตรงพี่น้องมีอะไรแล้ว
นี่ นี่ กำมัดไหม
บ่ครับ
ไม่กำ
เนียนอยู่
อันนี้ฉันไม่ได้พูดเด้อแกพูดเอง
พูดสนุกสนานไปเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวข่อยหาห้างเปลี่ยนก่อน
หมด
ไปกินข่อยดอกข่อยหาออกเบิดแล้ว
เอาเอาเอาแตนออกเบิดละเตี๋ย โอ้
มีโอกาสเนี่ยแตนข่อยแล้ว
ตีเกือบเรียนพี่น้อง